มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับพี่แดง
เด็กหญิงแดงเหรอคะ
เด็กหญิงแดง
เด็กหญิงแดง เด็กหญิงไพลินนะครับ
เด็กหญิงไพลินนะคะ
ครับ
เชิญค่ะ
ครับวันนี้เป็นวันสำคัญนะครับ อีกวันหนึ่งของนักเรียนพวกเรานะครับ ก็คือเด็กหญิงแดงหรือเด็กหญิงไพลินนะครับ ไม่สุดท้าย เดี๋ยวเราเจอกันตลอดนะครับวันสุดท้ายในห้องเรียนนะครับ แต่พวกเราก็จะมาร่วมกิจกรรมกันแบบนี้ตลอดไปเสมอไปนะครับ ซึ่งเราจะทักทายกันในกลุ่มไลน์นะครับ ทุกวันนะเพื่อเป็นเพื่อนกันนะครับ เป็นพี่น้องกัน เดี๋ยวเรามาอวยพรให้เด็กหญิงไพลินนะครับ หรือเด็กหญิงแดงนะครับ เชิญทุกท่านนะครับ เดินมาข้างหน้าเลยนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอให้เด็กหญิงแดงมีความสุขมากๆ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เป็นโรคใจให้ลูกให้หลาน
<laughs>
ครับ
พูดคืออยู่พูดคืออยู่เนาะ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบคุณอันดับแรกคือคุณพ่อกับคุณแม่ที่ให้กำเนิดเรามาวันนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือคณะอบตทุกท่านเลยนะนายกด้วยแล้วก็คณะเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่เห็นความสำคัญวันของผู้เฒ่าเนาะก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็
ไม่เท่าเราเกิดนานเฉย
ทุกๆคนนะคะที่ไม่กล่าวชื่อเนาะแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันเกิดของดิฉันแล้วก็เพื่อนทุกคนนะคะที่มาอวยพรนะคะ ก็ดีใจรู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ตื้นตันใจนะคะ เพราะว่าปกติจะไม่มีคนมาห้อมล้อมอย่างนี้ทุกครั้งนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีแล้วก็มีความสุขเหมือนกับพี่แดงทุกๆคนค่ะขอให้เพื่อนทุกคน
Happy birthday to you.
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
มากๆนะคะ
รวยรวยรวยปีนี้ก็71